เลยได้เลยได้ ได้รอเลย
อันนี้หมอลำสตอรี่อันนี้
ไอ้นี้เป็นเพจนิวัปเดตไอ้นี้ติ่งบันเทิง
อ๋อเชิญครับ
ไปเบิ้งพี่โจไหนวะเดี๋ยวก็ ได้เนาะ อ่ะพี่โจครับกับการร่วมงานครับหมอลำไอดอลวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีใจภูมิใจครับ ที่ทางช่อง Workpoint หรือทีมผู้บริหาร Workpoint แล้วก็นะครับเจ้าของรายการหมอลำไอดอลที่เลือก หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้
ครับ อืม
นะครับ4คณะมีสาวน้อยใจเกินร้อยประถมระเบียบ
ครับ
นะครับซึ่งหมอลำในภาคอีสานมันมีหลายคณะ นะครับ สาวน้อยต้องขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้เล็งเห็นสาวน้อยและก็4คณะนี้ให้ถือว่าเราคือตัวแทนของวงการหมอลำนะครับให้เรามาเผยแพร่นะครับเกี่ยวกับ
เออ
ศิลปะวัฒนธรรมของคำว่าหมอลำ
หมอลำ
ผ่าน นะครับความทันสมัยก็คือ บนทีวีนะครับหรือ on air ทีวีเพราะว่าปกติพี่น้องสิเห็นวงการหมอลำหรือเห็นวงหมอลำนี่เล่นตามงานวัด เล่นตามงานต่างๆนะครับมื้อนี้ถือว่าหมอลำ
ครับ
ได้มาร่วมรายการออกทีวีผมถือว่าบ่ธรรมดาครับมันเป็นที่สุดยอดมาก
อย่างสาวน้อยตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนวงอะไรเห็นตามไลฟ์สดพี่โจโหยอลังการมาก
ถ้ามุมมองผมนะผมไม่ถือว่าวงผมอลังการเท่าไหร่นะในมุมมองผมแต่ว่าปีนี้แหละ ผมจะพูดได้เต็มปากว่า ผมจะปรับปรุงพัฒนา เพื่อคำว่า Go Inter ทุกๆปีเอาตรงๆว่าผมวงผมใน บ่ได้อลังการแต่ว่าคือมวลเสดิร์ดตามสโลแกนแต่ว่าปีนี้ฤดูกาลนี้นี่ เปิดวงวันเสาร์ที่23กันยายนพี่น้องสิเห็นความแปลกไหมสาวน้อยเพชรแพงเพราะว่า ปีนี้ลงทุนเยอะที่สุด ปีนี้ใช้แดนเซอร์เยอะที่สุดปกติแดนเซอร์เราอาจจะไม่ขนาดนี้ไม่เยอะขนาดนี้แต่ปีนี้ซ้อมอยู่ที่บ้าน120คน แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเราปรับปรุงใหม่ นะครับแล้วก็ ความเป็นในเมืองขึ้น
ครับ
ครับเป็นในเมืองขึ้น แล้วก็แสงสีเสียงรูปแบบของเวทีก็ใหม่แสงสีเสียงก็ใหม่ ครับ
รวมถึงนักร้องพี่โจก็มาคัดเลือกเหมือนได้ช้างเผือกช้างอะไรจะเข้ามาเสริมเต็มเลย
แล้วก็ศิลปินคุณภาพเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อืม
ผมคิดว่าปีนี้แหละผมอยากจะขายงานให้มันเข้าไปในเมืองเพิ่มอีกแต่ทุกๆปีตั้งแต่เรารู้จุดเป้าหมายเรารู้ว่าสาวน้อยแพงเราถึงก้าวไหนอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ ดีและอลังการกว่าทุกๆปีครับผมอยากให้แฟนสาวน้อยมาสัมผัสครับ
แสดงว่าพี่โจตั้งเป้าไว้เหมือน จะไปแบบต่างประเทศหรือไปแบบโกอินเตอร์อะไรประมาณ
เป็นปีที่ผมอยากทำครับถึงไม่ไปถึงต่างประเทศแต่ว่าผมบอกเลยว่าปีนี้ถึงทำวงไม่เหลืออย่างไรแต่ว่าผมขอเถอะผมอยากทำปีนี้เป็นปีที่ผมอยากทำเพราะว่าทุกอย่างมันกระแสทุกอย่างมันหมดกระแสต่อยอดกระแสเพลงน้องอุ๋งอิงกระแสทุกอย่าง มันมาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเราอยากปิดการขายปิดกระแส
อืม
นะครับปิดการขายการตลาดของเราที่เรามองว่า เอาละเมื่อทุกอย่างมันมาแล้ว ปีนี้ขอเหอะ
อืม
ถึงจะไม่เหลือไม่เป็นไรแต่ขอให้แบบสาวน้อยยืนคำว่ามาตรฐาน แล้วก็โกอินเตอร์
ครับ
คำว่าหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้อยากเชิญชวนพี่น้องครับเปิดฤดูกาลเสาร์ที่23กันยายนครับพ้อกันอยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงโกสมสารคามครับ
ครับมนต์คักเสดิร์ดเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่โจครับ
เดี๋ยวผมขออีกหนึ่งคำถาม
อ่ะ
คือ